เชื้อราเป็นสิ่งที่มักจะถูกเห็นเป็นอะไรที่ไม่ดีทำให้เราเกรงกลัวและอยากจะหลีกเลี่ยงแต่เชื้อราไม่ใช่เพียงแต่สิ่งที่เป็นเหตุการณ์ไม่ดีเท่านั้นแต่ยังมีประโยชน์อยู่ดีๆที่เราไม่คิดถึงเลย วันนี้เราจะพูดถึงการที่เชื้อราเป็นส่วนสำคัญในการผลิตอาหารที่มีคุณค่าสุขภาพสูง และเป็นเมนูที่คนไทยรู้จักดีๆมากมาย อาหารหมักดองเป็นเมนูที่มีประวัติยาวนาน ซึ่งมีคุณค่าทางรสชาติ และการถนอมอาหารที่ดีแต่ในปัจจุบันวิทยาศาสตร์ โภชนาการกำลังสำรวจมุมมองใหม่ ในการหมักอาหาร โดยต้องการค้นหาว่ากระบวนการหมักมีผลต่อการเผาผลาญการย่อยอาหารและการควบคุมน้ำหนักอย่างไร มิโซะและซุปมิโซะเป็นอาหารหลักในครัวญี่ปุ่น ซึ่งกำลังได้รับการยอมรับว่ามีบทบาท ในการสนับสนุนการจัดการน้ำหนักที่ดีต่อสุขภาพมิโซะที่ถูกหมัก จากถั่วเหลืองกับเกลือและเชื้อราชนิด Aspergillus oryzae โคจิ จนกลายเป็นมิโซะเพศที่มีเอนไซม์กรดอะมิโนและจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์อยู่อย่างมาก นักวิทยาศาสตร์กำลังตรวจสอบว่าองค์ประกอบเหล่านี้มีผลต่อความอยากอาหารสุขภาพลำไส้และการเผาผลาญไขมันอย่างไร ซึ่งเป็นสามปัจจัยสำคัญในการควบคุมน้ำหนักอย่างยั่งยืน กระบวนการหมักเป็นสิ่งที่ทำให้มิโซะมีรสชาติที่ซับซ้อน และคุณค่าทางโภชนาการที่ลึกซึ้งจากการวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสาร Food Science and Nutrition พบว่ากิจกรรมของจุลินทรีย์ในกระบวนการหมักมิโซะจะสร้างสารประกอบออกฤทธิ์ทางชีวภาพที่มีคุณค่าในการต้านอนุมูลอิสระ สนับสนุนการเผาผลาญและต้านโรคอ้วน ในระหว่างการหมักเอนไซม์จากเชื้อรา Aspergillus oryzae จะย่อยสลายโปรตีน และคาร์โบไฮเดรต ในถั่วเหลืองให้กลายเป็นเปปไทด์ขนาดเล็ก และพรีไบโอติกซึ่งช่วยเพิ่มความสามารถในการย่อยและการดูดซึมสารอาหาร การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ยังส่งเสริมการเจริญเติบโตของแบคทีเรียดีในลำไส้ ซึ่งช่วยในการใช้สารอาหารและรักษาเสถียรภาพของระดับน้ำตาลในเลือดจากการวิจัยยังพบว่าการบริโภคมิโซะช่วยปรับปรุงการทนต่อน้ำตาลกลูโคสยับยั้งการอักเสบของกล้ามเนื้อ และเพิ่มการผลิตกรดไขมันสายสั้น เอส ซี เอฟ เอส โดยการแก้ไขภาวะลำไส้เสียสมดุล Gut Dysbiosis ซึ่งเป็นกลไกสำคัญต่อสุขภาพการเผาผลาญและการป้องกันภาวะกล้ามเนื้อลีบที่เกี่ยวข้องกับโรคอ้วน ซุปมิโซะช่วยสนับสนุนการลดน้ำหนักอย่างไรก็ต้องมาดูว่ามิโซะมีความเชื่อมโยงกับการจัดการน้ำหนักอย่างไร มิโซะที่ถูกหมักมีผลต่อการควบคุมความอยากอาหารการเผาผลาญและการทำงานของลำไส้ดังนี้ กระตุ้นฮอร์โมนความอิ่ม ซึ่งทำให้คุณรู้สึกอิ่มเร็วและนานขึ้นแม้จะรับประทานในปริมาณแคลอรี่ต่ำก็ตามฮอร์โมนเหล่านี้ จะส่งสัญญาณความอิ่มไปยังสมองชะลอความหิวและทำให้กระเพาะอาหารว่างช้าลงนำไปสู่การบริโภคแคลอรี่ที่ลดลง กระตุ้นแกนการสื่อสารระหว่างลำไส้และสมอง จี ยู ที บี อาร์ เอ ไอ เอ็น Axis ทำให้ช่วยกระตุ้นการสื่อสารระหว่างลำไส้และสมองตอกย้ำสัญญาณความอิ่มและช่วยลดความอยากอาหาร มีศักยภาพเป็นพรีไบโอติกซึ่งช่วยบำรุงแบคทีเรียดีในลำไส้ทำให้การย่อยอาหารที่ราบรื่นและการควบคุมพลังงานที่ดีขึ้น ประโยชน์ยังคงอยู่แม้ผ่านความร้อน ซึ่งแม้ว่าซุปมิโซะจะถูกทำให้ร้อนแต่ก็ยังคงมีประโยชน์ ต่อสุขภาพการหมักทั้งหมด สร้างโปรไบโอติก แม้แบคทีเรียส่วนใหญ่ ในมิโซะจะตายเมื่อโดนความร้อนแต่ชิ้นส่วนเซลล์ของแบคทีเรีย และสารประกอบออกฤทธิ์ทางชีวภาพที่เป็นประโยชน์ที่พวกมันผลิตขึ้นนั้นคงตัวต่อความร้อน และยังสามารถมีปฏิสัมพันธ์กับระบบภูมิคุ้มกันของคุณ และยังคงให้ประโยชน์ต่อลำไส้ได้ ปรับปรุงการย่อยอาหารและลดอาการท้องอืด ด้วยการสนับสนุนสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้มิโซะสามารถช่วยลดอาการท้องอืด และความรู้สึกไม่สบายท้องทำให้ง่ายต่อการรักษากิจวัตรการรับประทานอาหารที่สม่ำเสมอ ซุปมิโซะที่ทำจากมิโซะเพศลงในน้ำซุปดาชิมีสารอาหาร และรสชาติที่ดีแต่มีแคลอรี่น้อยที่สุดทั่วไปมักต่ำกว่า ห้าสิบ แคลอรี่ต่อหนึ่งมื้อ ซึ่งช่วยส่งเสริมความพึงพอใจแม้ในปริมาณเล็กน้อย จากการวิจัยใน Food Science and Nutrition ยังพบว่ามิโซะให้วิตามินที่จำเป็น บี สอง อี และ เค และแร่ธาตุ สังกะสีแมงกานีส และฟอสฟอรัส ที่สนับสนุนการเผาผลาญพลังงานและการทำงานของกล้ามเนื้อ ซุปมิโซะเป็นอาหารที่มีแคลอรี่ต่ำ แต่มีคุณค่าสุขภาพสูง ซึ่งช่วยเพิ่มความรู้สึกอิ่ม ทั้งจากรสชาติ และสรีรวิทยาทำให้ง่ายต่อการควบคุมน้ำหนักในระยะยาว การรวมซุปมิโซะเป็นส่วนหนึ่งของอาหารประจำวัน สามารถสนับสนุนการจัดการน้ำหนัก ในระยะยาว ด้วยวิธีที่ง่าย และยั่งยืนซุปมิโซะเพียงอย่างเดียว จะไม่ทำให้เกิดการลดน้ำหนักอย่างรวดเร็ว แต่มันเป็นส่วนประกอบที่ช่วยเสริมอาหารที่สมดุล โดยการปรับปรุงการย่อยอาหาร สนับสนุนการเผาผลาญ และรักษาการควบคุมความอยากอาหาร ซุปมิโซะเป็นการผสมผสานประเพณีเก่าแก่หลายศตวรรษเข้ากับความเข้าใจด้านโภชนาการสมัยใหม่ ทำให้มันเป็นอาหารที่มีคุณค่าสุขภาพสูง และเป็นเมนูที่คนไทยรู้จักดีๆมากมาย